บำนาญสร้างเองได้ค่ะด้วยเกษมบำนาญ3ไม่ต้องไปรอนโยบายจากใครใดๆทั้งสิ้นพึ่งตัวเราเองนี่แหละค่ะ
ครับคลิปนี้อธิบายแบบประกันนะครับแบบตรงไปตรงมานะครับชัดๆโดนๆสั้นๆครับผม
ลุย
วันนี้เรายกตัวอย่างกันที่อายุ 40 ปีนะคะ ว่าเรามีช่วงของการออม แล้วก็มีช่วงของการรับบำนาญ ช่วงของการออมเนี่ยระยะเวลา 20 ปี แล้วออมแค่ปีละประมาณ 90,000 กว่าบาทตามตัวอย่างนะคะ แต่เวลารับเนี่ยเราเริ่มรับตอนอายุ 60 ปี แล้วก็สังเกตเห็นชัดๆเลยนะ สีแดงลูกศรสีแดงว่าเรารับเนี่ยในปีละประมาณแสนกว่าบาท และเป็นระยะเวลา 31 ปี เราจ่ายแค่ 20 แต่เรารับ 31 เราจ่ายแค่ 90,000 แต่เรารับแสนกว่าบาท
โอ้
รวมๆแล้วเนี่ยได้ถึง 3 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ แล้วรับไปจนกว่าเราจะเสียชีวิตก็คือ 90 ปี เลิศไหมล่ะ
โอเคเลย
และ เอ้ยเมื่อกี้เนี้ยตอนที่พิงบอกเนี่ยสำหรับคนอายุ40 41ประมาณนี้เนาะแต่เราลองไปดูสิถ้าเกิดว่าเป็นคนแค่อายุ30กว่าแล้วคิดที่จะออมล่ะใช้เงินแค่ปีหนึ่ง61,000เอาจริงๆนะใช้เงิน27ปีจริงแต่ว่าเงินน่ะมันใช้แค่1.6 ล้านนะแล้วก็มารับ31ปีเนี่ยเท่ากันคือระยะเวลารับเนี่ยเท่ากันแต่จากการที่เขาได้3.2 ล้านจากการที่เขาลงเงินแค่1.6 ล้าน เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเริ่มก่อนก็ถือว่าเราจะใช้เงินที่น้อยกว่าก็ถือว่าแบบเฮ้ยแบบเริ่มแบบสบายๆอ่ะ แต่เราลองไล่มาดูเนาะถ้าเกิดอายุที่ยังเป็นสัก50อย่างเงี้ยบางคนบอกโห50วางแผนบำนาญไม่ทันแล้วแม้นี่ไม่นะก็ตัวเลขนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่าแหละเพราะว่าเราจะใช้เงินแค่10ปีอะก็คือเอาเงินอะเอามาเข้าไว้เนาะแค่10ปีปีนึงก็ประมาณ230,000แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังได้31ปีเหมือนกันนี่แหละในจำนวนเงินที่แน่นอนอะคือ3.2 ล้านอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็งอกมาประมาณเกือบล้านนะก็ถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเนาะ50ก็ยังวางแผนเกษียณทันนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
มาดูเบี้ยของผู้หญิงกันค่ะ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนัก แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ จ่ายไปแค่ 20 ปี แต่ได้ 31 ปีนะคะ และเป็นเงิน 3 ล้านกว่าบาท เท่าที่สังเกตดูนะคะ ยิ่งออมเร็วก็จะยิ่งใช้เงินน้อย และได้กำไรมากกว่านะคะ แบบประกันเนี้ยปกติและแบบประกันทั่วไป แบบประกันชีวิตทั่วไปมักจะทำเพราะคนกลัวว่าจะเสียชีวิตเร็ว แล้วคนข้างหลังลำบาก
ใช่
แต่แบบประกันบำนาญเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษตรงที่ว่าคนที่เหมาะที่จะทำตัวนี้ก็คือคนที่กลัวว่าตัวเองอาจจะมีอายุยืนยาวแล้วเงินหมดก่อนนั่นเอง
โอ
ซึ่งตัวนี้จะต้อบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เหมือนตอนนี้ใช่ไหมที่มันเป็นยุค Aging Society ที่เขาพูดกันเนาะคำเนี้ย
ใช่ คนอายุยืนขึ้นเยอะ
น่ากลัวตอน
อืม
คนแก่จะล้นโลก
ครับ
ไม่อยากเป็นภาระใครเราก็จะต้องเตรียมนั่นเอง
พิงผมเข้าใจถูกไหมว่าตอนนี้คือการวางแผนการเงินนะตอนนี้เข้าใจว่าบำนาญเนี่ยเป็นแบบการวางแผนการเงินอันเดียวใช่ไหมที่บอกว่าการันตีว่าตอนหลังอายุ60อ่ะจะมีเงินเท่าไหร่ทุกๆปีที่แน่นอน
ใช่
ใช่
มีแบบอื่นอีกไหม
ตัวนี้เนี่ยการที่เอาบำนาญไปเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินเนี่ยดีมากๆค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยวางแผนได้เป๊ะๆเพราะตรงนี้เป็นเงินที่ฟิกมาเลยว่าเราจะได้เท่านี้จริงๆถ้าเรายังคงอายุยืนยาวต่อไป
แล้วตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์ของคนที่ชอบหาลดหย่อนภาษี ตัวเนี้ยได้สูงสุดถึง
ใช่ 200,000หลัง
เนาะสูงสุดได้ถึง200,000เลยแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะวางแผนบำนาญจริงๆโดยที่ไม่สนใจอี100,000แรกตัวเนี้ยสามารถที่จะเลือกตัวเนี้ยเป็น300,000ล้วนๆได้เลย
คือสูงสุดได้300,000ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีประกันชีวิตที่ลดหย่อนภาษีเลย
ใช่ เลิศ ก็อย่างที่พิงบอกเนาะอันเนี้ยคือยังไงมันก็ยังเป็นเรื่องของประกันเราเน้นในเรื่องบำนาญก็จริงแต่คนก็ต้องห่วงแหละเฮ้ยเราจ่ายตังไปแล้วถ้าเกิดเราเสียชีวิตอ่ะมันจะขาดทุนหรือเปล่าเราขอแบ่งเป็น2ช่วงอย่างนี้ละกันช่วงแรกก็คือช่วงที่ก่อนรับบำนาญก็คือช่วงที่เรายังเอาเงินเข้าระบบอยู่แหละเอาเงินจ่าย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 เขาอยู่แหละถ้าเกิดเสียชีวิตในช่วงนี้ล่ะอ้าวเขาก็จะได้เงินจำนวนเงินเอาประกันเนาะ ก็เมื่อกี้เราส่งเบี้ยไปเท่านี้เราได้ทุนที่เท่าไหร่หรือไม่เราก็ไปดูตารางมูลค่าเวนคืนว่าเอ๊ะมันจะได้คืนที่เท่าไหร่หรือไม่งั้นเราก็ดูเลยว่าเบี้ยที่เราจ่ายไปเราจ่ายไปเท่าไหร่อะไรที่มันเยอะกว่าเอาอันนั้นอะคืนไป คือคำว่าคืนไปนี่คือคืนให้ผู้รับประโยชน์เนาะเพราะเสียชีวิตไปแล้วเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมาเสียชีวิตหลังบำนาญอะเอาแบบง่ายๆเลยนะก็บอกว่าเบี้ยมาจ่ายมาเท่าไหร่ล่ะรับบำนาญไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ผู้รับประโยชน์ออกไปเพราะฉะนั้นก็ไม่มีการขาดทุน ถูกไหมถ้าอยู่ตัวเองเป็นคนใช้ถ้าไม่อยู่เงินก้อนเนี้ยก็เอากลับคืนให้กับผู้รับประโยชน์ก็คือคนที่เราห่วงก็คือคนข้างหลังนั่นเอง
ก่อนจบนะครับขอแนะนำนะครับผมระยะส่งบำนาญนะครับนอกจากว่าจะส่งถึงอายุ60นะครับผมมีส่ง5ปี10ปีนะครับผมอันนี้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็การวางแผนการเงินของแต่ละคนเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นทำงานเราตั้งใจว่าเราจะทำงานมีรายได้นะครับเรื่องภาษีนะครับหรือว่าทำงานบริษัทนะครับในระยะอาจถึงอายุ60นะครับผมอันนี้ก็แนะนำถึง60ปีนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอยากจะฝากคลิปไว้คลิปนึงนะครับผมว่าทำไมคนอายุ40กว่านะครับ45นะครับส่วนใหญ่นะครับนอกจากเขาวางแผนที่60แล้วนะครับยังวางแผนในอายุ65ด้วยนะครับผมลองไปดูในคลิปนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ YouTube ด้านล่างได้นะครับเหตุผลเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับในการเลือกแล้วกันนะครับจบแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บบำนาญสำเร็จนะครับเก็บมากเก็บน้อยก็ขอให้เริ่มเก็บนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย